สวัสดีปีมือมือมือหันมาก่อน โอเค สวัสดีปีจะใหม่แล้วนะครับผม โอเคผมก่อนอื่นครับก่อนอื่นนะผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผม เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ragnarok สองนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้จะมาอวยพรให้กับทุกคนนะครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเซฟผมต่อ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ กด subscribe นะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมก็ตลอด กี่ปีแล้วเนี่ย ปีหนึ่งมั้งแล้วกันโอเคเริ่มไปจาก ก็ยังไม่ถึงปีนะตั้งแต่ผมว่าหันมาแคสเกม ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะไปได้ถึงขนาดไหนนะโอเคแต่ก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะผมก็จะหาเวลามานั่งทำนะผม นี่ก็เสยผมอย่างเดียวโอเคเข้าเรื่องดีกว่า เอาละครับอ่าก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะผมก็ขอให้ทุกคนนะผมมีสุมีสุขภาพร่างกายติดปากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมก็ใครปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเลยนะผมทุกเรื่องทุกเรื่องเลย เออ แล้วทำได้ต่อไหมเนี่ย โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรละมาอวยพรให้กับทุกคนเฉยๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง เอาไงดีไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า โอเคก็ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมที่ได้เสียเวลาเอ้ยเสียสละเวลาเข้าไปดูคลิปที่เล็กๆน้อยๆนิดๆนิดๆหน่อยๆโอเค งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะหาเวลามานะ ก็จะพยายามมาแคสเกมให้สนุกนะผมก็จะทำให้ท่านยิ้มได้นิดนึงก็ยังดี โอเค ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับผมที่ได้ที่ได้ติดตามกันมาจริงๆนะครับผมก็ตั้งแต่ ผมอัพคลิปอุลตร้าแมนที่ติดลิขสิทธิ์มานี่ก็ ก็ ตั้งแต่นู้นเลยนะผมก็ไม่รู้ผ่านมากี่ปีแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยทยอยลบไปแล้วนะผมซึ่งเนื่องจากติดลิขสิทธิ์นั่นเองผมก็ไม่สามารถที่จะ อ่า อัพเป็นเหมือนเดิมได้นะผมอัพอ่าจำพวกหนังซีรีส์อุลตร้าแมนได้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่อัพลง YouTube นะผมที่ ติดลิขสิทธิ์ด้วยโอเคก็ก็พยายามทยอยทยอยลบไปบ้างแล้วสักส่วนหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะลบเรื่อยๆ โอเค ไว้ผมก็ต้องขอบคุณนะผมพวกเหล่าพี่ๆ caster ด้วยนะครับผมที่ เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องๆนะผมซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ซึ่งผมมาเปิด คลิป caster เกมแรกเลยนะผมคือพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นั่นเองซึ่ง ผมไปเจอพี่เขาเล่นผมไปเปิด เจอเกม Far Cry สามอะผมก็เห็นพี่เขาทำเออมันก็เออมันก็สนุกดีนะผมก็มันก็ทำให้เรายิ้มได้นะฮะ มันก็ทำให้เราสนุกไปกับพี่เขาด้วยนั่นเอง ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเออ caster มันก็น่าลองทำเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็เลยหันมาลองทำ ก็ลองลองทำตั้งแต่คลิป ที่ไม่ค่อยมีอะไร โอเคก็ต้อง อ่ายังไงอะ ก็ต้องขอบคุณจากแรงบันดาลใจพวกพี่ๆทั้งหมดเลยนะผมที่ อ่าเป็นแนวทางให้กับรุ่น caster หลังๆนะผมรุ่นน้องๆ รุ่นๆแบบ เด็กๆเลยก็ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ต้องขอบคุณจริงๆครับผมที่อ่า อ่ายังไงล่ะ อ่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องๆเหล่า caster รุ่นหลังๆนะครับผม ต้องขอบคุณจริงๆฮะ อืม caster ดังที่เรารู้จักกันนะครับผมก็จะมีเอ่อ มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ครับผมหรือว่าพี่เอกนั่นเอง แล้วก็ X Cross นะครับผมก็คือพี่คิว แล้วก็พี่ออยครับผมพี่ออยลาเบเกอร์ ผมก็ติดตามเขามา <laughs> โดยตลอดเลย ก็ เป็นแรงบันดาลใจเลยทีเดียว ถึงทำให้ผมมา caster ได้ถึงทุกวันนี้ได้ โอเคก็ต้องขอบคุณจริงๆฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะผมที่ได้สละเสียเวลาเข้ามาดู พูดไปแล้วดีกว่า <laughs> พูดไปแล้วดีกว่า โอเคงั้นเอาไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับผม สวัสดีครับ